มามัม มามัม นอนด้วยมัมมัมอุ้ยอร่อยอร่อยมากเลยย่าบ้านแม่นี่นะ อร่อยไหม โอ้ดูฟิงฟิงอะฟิงเป็นไรเนี่ยซึมซึมฮะชราภาพมากเลยนะแม่กำลังจะอัดคลิปไอ้นี่เนี่ย เดี๋ยวจะหัด เสริมรากซะหน่อย อ้วน อ้วน อ้วนไปไหน มันกินหญ้า โอ้ยแม่ก็กำลังจะทำงานเนาะ เห็นอ้วนมาก็เลยถ่ายซะหน่อย โอ้โห เอาไงดีเนี่ยอ่ะกินเข้าไป อร่อยไหมลูกอร่อยไหมอร่อยเออหญ้านี่หญ้าแบบเนี้ยเขาชอบกิน เนี่ยหญ้าแบบเนี้ย เนี่ยหญ้าแบบเนี้ย กินอะไร กินอะไรเลย แม่กำลังจะทำงาน เห็นมาพอดี อ่ะเดิน หาอะไรกิน เก็บภาพก่อน อ้วนเดินดีๆหน่อย ยังไม่ได้อาบน้ำเลย แม่จะทำงานแม่ทำงาน ให้แม่ทำงานก่อน ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วพอละแค่นี้นะ